ครับนี่คือทรงนักเรียนนะครับนักเรียนนะครับ หลักการตัดนั่นก็คือใช้ ข้างบนนะครับ ใช้ตัวเบอร์สามนะครับรองนะครับข้างบนนะครับรองขึ้นไปนะครับ ตัวเบอร์สาม หลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บรายละเอียดนะครับ ดูด้านข้างนะครับใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ในการเก็บรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียด ด้านข้างนะครับ เราใช้ปลายคิ้วนะครับปลายคิ้วขึ้นไปนะ ด้านข้าง เราเก็บรายละเอียดนะครับหลังจากนั้น เราก็จะไถนะครับไถขาวส่วนนักเรียนไถขาว การไถนั่นคือไถขึ้นไปแล้วไถเฉียงนะครับ เฉียงไปด้านหน้านะครับเฉียงมาด้านหลังได้ครับเพื่อที่จะให้ เส้นผมบอกนั่นเองนะครับการตัดผม นะครับ ตรงไหนที่มัน ยังดำอยู่นะครับเราก็ต้องมาเก็บนะครับเราต้องมาเก็บรายละเอียดนะตรงนี้ ต้องมาเก็บรายละเอียดขึ้นไปนะเพื่อที่จะให้มัน ให้ขาวกลมกลืนนั่นเองนะครับถ้าไถนะ นะครับ ใช่ เพื่อที่จะให้ เส้นผมออกนั่นเองนะครับ ในส่วนตรงนี้ ตัวนี้ก็จะค่อยๆไถขึ้นไปนะครับไถขึ้นไปนะครับ ตรงไหนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นร่องนะครับค่อยๆไถ นะครับ เก็บรายละเอียด ไถเก็บแล้วนะครับเราก็เก็บจากด้านขวามาด้านซ้ายนะครับแล้วก็ถอยนะครับ มาด้านหลังได้นะครับ ชื่อน้องอะไรนะครับ
ต้นครับ
น้อง
ต้น
อ๋อน้องต้นนะเรียนอยู่ชั้นไหนเอ่ย
ป ปหกครับ
ปหกอยู่โรงเรียน
เขาวังครับ
โรงเรียนนะครับ วัดเขาวังแสง ช่วงสุวรรณิตนะครับอยู่ชั้นปหกแล้วน้องต้นเนี่ย อันนี้เป็นลูกค้าตั้งแต่เด็กๆครับตอนนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วครับ รูปร่างดีนะหน้าตาดีหล่อนะ ไม่แพ้น้องภูผานะเนาะ น้องภูผาเป็นน้องใช่ไหม
ครับ
เออเป็นน้องนะครับ ก็จะรอน้องต้นนะครับ ครับ หน้าตาดีนะครับ ตาดี หล่อ ครับก็ต้องขอขอบคุณน้องต้นมากๆนะครับ ที่มาตัดและก็สนับสนุนอุดหนุนร้านจิ๊บแฮร์คัท ถนัดซอยหรือจิ๊บแฮร์คัทตัดผมชายนะครับซอยวิศวะนะครับ ต้องขอขอบคุณมากเลยโอกาสหน้านะครับเชิญใหม่นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ โอเค